สวัสดีค่ะ อยู่กับช่อง Lily Fang Channel นะคะ สงสัยกันใช่ไหมคะ ทำไมวันนี้มาแต่เสียง เนื่องจากดวงตาของฟางแพ้แสงหนักมากค่ะ ยังไงก็ฝากทุกคนกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้หนูด้วยนะคะ วันนี้นะคะ ฟางจะพาทุกคนมาทำแพนเค้กชาโคลสูตรคลีน แบบไม่ใช้แป้งค่ะ โดยส่วนผสมที่เราจะใช้ในวันนี้นะคะ ก็จะมีข้าวโอ๊ต หนึ่งร้อย กรัม ไข่ไก่เบอร์สอง หนึ่งฟอง นมแอลมอนด์ ห้าสิบ กรัม ผงฟู หนึ่งช้อนชา ผงชาโคล หนึ่งช้อนโต๊ะนะคะ เดี๋ยวเราไปดูวิธีทำกันเลยนะคะ ขั้นตอนแรกนะคะ เราจะบดข้าวโอ๊ตก่อนนะคะ จากนั้นเราก็ใส่ไข่ไก่ นมแอลมอนด์ ผงชาโคล แล้วก็ปั่นรวมกันเลยค่ะ ปั่นจนเข้ากัน แล้วก็ใส่ผงฟู แล้วคนให้เข้ากันเลยนะคะ หลังจากที่เราได้แป้งแล้วนะคะ เราจะตั้งกระทะใช้ไฟเบาๆ ทาน้ำมันมะพร้าวบนกระทะก่อน จากนั้นเราก็ทอดแพนเค้กได้เลยค่ะ เสร็จแล้วค่ะ เราสามารถตกแต่งได้ตามใจชอบเลยนะคะ สำหรับต้นทุนในเมนูนี้นะคะ ข้าวโอ๊ต หนึ่งร้อย กรัม สิบ บาท นมแอลมอนด์ ห้าสิบ กรัม ประมาณ สิบ บาทค่ะ ไข่ไก่เบอร์สอง หนึ่งฟอง ฟองละ สี่ บาทค่ะ ผงฟู ห้า กรัม ประมาณ หนึ่งจุดห้า บาทค่ะ ผงชาโคล สิบห้า กรัม ประมาณ หก บาทค่ะ รวมทั้งหมดนะคะ ประมาณ สามสิบสอง บาทค่ะ สูตรนี้นะคะ ฟางทำแพนเค้กได้ประมาณ ห้าถึงหก แผ่น แล้วแต่ขนาดของแพนเค้กอีกทีนะคะ